นี่จะพามาดูต้นไม้ประหลาด อยู่กลางทะเล อยู่กลางทะเลที่วัดหงษ์ทองดูดีนะ อยู่กลางทะเลโดดๆนี่แหละต้นเดียวนี่ไม่ตาย นี่ เป็นต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย ดูลักษณะอยู่กลางทะเลโดดเดี่ยวเลย สุดยอดมากต้นไม้นี้ไม่ตาย ถามชาวบ้านเขาบอกว่าเวลาน้ำลงมันก็แห้งนะเนี่ยเวลาน้ำลงมันก็อยู่บนบกนะเพราะที่นี่น้ำขึ้นน้ำลงรุนแรงเพราะทะเลเนี่ย น้ำขึ้นน้ำลงมารุนแรงตอนนี้น้ำทะเลกำลังขึ้นตอนช่วงเย็น เขาบอกว่ามันก็ขึ้นประมาณ1 เมตร เกือบ2 เมตรเนี่ย ถ่ายจากพระธาตุคงคาเจดีย์ถ้าน้ำลงก็คือแห้งเป็นพื้นแห้ง นี่คือ อุโบสถหรือว่าโบสถ์วัดหงษ์ทองเป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่กลางทะเล นี่ ห่างจากฝั่งประมาณ500 เมตร ลักษณะคล้ายๆกับวัดขุนสมุทรจีนที่สมุทรปราการ นี่6 โมงเย็นเนี่ยพระกำลังสวดมนต์อยู่เนี่ยเสียงดัง เป็นโบสถ์แห่งเดียวที่อยู่กลางทะเลนี่ยอดโบสถ์